สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยที่นอกสถานที่ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถคันนี้เลยไททันโฟร์วิวตอนเดียวของเรากับโปรโมชั่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ โปรโมชั่นชุดแต่งฟรี เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้แต่ง ฟรีแล้วได้อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ที่เห็น ดุดุอย่างนี้นะคะ นี่เลยปุ้ยติดตั้งเป็นกันชนหน้าของ Outlander นะคะ ตัวนี้มีความดุความใหญ่ความแข็งแกร่งมาในตัวนะคะ ในชุดกันชนหน้ามีไฟ daylight มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวรองรับการติดไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ติดตั้งเป็นไฟสปอตไลท์คู่หน้าดวงเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วด้านล่างนะคะของ Outlander เราก็ใส่กันแคร้งตัวนี้ก็ป้องกันอุบัติเหตุใต้ท้องรถนะคะ ติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยและสวยงามด้วยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เพิ่มความดุให้ตัวรถด้วยสกู๊ปตัวนี้มาใหม่พิเศษจริงๆนะคะ เป็นสกู๊ปตัว ชิ้นใหญ่นะคะ ก็มีหลายทรงให้เลือกแต่ทรงนี้มาใหม่มาแรงแล้วก็ลูกค้าติดหลายคันมากๆเลยนะคะ ก็เป็นแนวทางตัวอย่างการแต่งให้พี่ๆได้ชมหลายๆรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นซุ้มล้อให้นะคะ ขนาด สิบ นิ้วไปเลยนะคะ มาพร้อมแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้ายังคงชอบลาย ดอกไม้อยู่นะคะ ลายนี้ก็เป็นที่ยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมแม็ก แม็กลายดอกไม้นะ แล้วก็ยางดีเซติตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที นะคะ ยางของเราก็มีสาม สามแบบให้เลือกนะคะ เอ ที อาร์ ที แล้วก็ เอ็ม ที นะคะ มาด้านข้างนะคะ รถสีขาวๆแบบนี้นะคะ ใส่สติกเกอร์รอบคันลงไปนะคะ เพิ่มความหล่อให้ตัวรถเลยค่ะ แล้วบันไดข้างนะคะ ปุ้ยติดตั้งมาให้พร้อม ส่วนสเปคคอกด้านหลังนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นคอกของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ตัวนี้ก็มีความเก๋ไก๋และก็แข็งแรงสวยงามนะคะ มีตัวแผ่นเพจคำว่า ที ดับเบิลยู ไอ ให้ด้วยนะคะ การตกด้านหลังมีสองอันแบบนี้ให้เลย แล้วก็มีที่ห้อยด้านหลังนะคะ ก็ขึ้นลงก็สะดวกขึ้น แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ใส่ให้นะคะ เป็นตัวบัมเปอร์ มิตซูบิชิตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถนะคะ เป็นโลโก้สีแดงนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ก็เข้ากับ ช่วงกันชนท้ายที่มีห่วงสีแดงให้ด้วยนะคะอ่า บอกเลยว่าคันนี้นะคะ โปรโมชั่นคันนี้แต่งให้ฟรีแล้วส่งมอบให้ฟรีถึงบ้านนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ปุ้ยมีโปรโมชั่นให้เลือกหลายโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดชุดแต่งฟรีนะคะ ก็ติดต่อปุ้ยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ปุ้ยมิตซูตามใจยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะคลิปก่อนหน้านี้มีลง หลายแบบมีแนวทางการแต่งหลายแบบ ฝากกดเข้าไปดูด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ